สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาดูลอกนา เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่กับทีมงานพ่อใหญ่แล โอ้ย้อนแสงครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ดีหน่อยครับดินเปียกไม่ค่อยมีฝุ่น โอ้ไม่ค่อยมีฝุ่นแต่ว่ามันก็เข้าตาผมอยู่ดี โอ้ตายแล้ว เออพ่อใหญ่แหล่ตักให้ดูเลย หลังจากที่อู้งานมา หลายวันเติบนะครับให้ลูกชาย จัดการเอง ส่วนมากจะขับรถไถ ว่าอย่างนั้น ใส่หลังก็จะดำง่ายครับใส่หน้าก็จะดำยากนะครับ ว่าน้ำหนักมันห้อยท้ายครับ มันก็จะลงง่าย เอา เอาใส่อีก ผมดูว่ามันน้อยครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเอาใส่อีก ไปแล้ว เที่ยวละร้อยห้าสิบ ไม่รวมไถนะครับไถอีกสามสิบบาทนะครับราคาบ้านนอก นะครับถ้าในเมือง โอ้คนละราคานะครับ เพราะว่าในเมืองไม่มีดินครับต้องวิ่งมาเอาดิน นอกเมือง ก็จะราคาก็จะแพง นี่ก็วิ่งไปเทในหมู่บ้านครับผมดินก็ไม่ได้ซื้อครับ นั่นครับ เอออยากไปดูทางนุ่มๆจังเลยนี่รถเพื่อนเหล่นี่ สายซิ่งครับผม แล้วก็ มานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับเพื่อที่จะ หลบแดด นะครับ อีกสักพักก็จะ จอดกินข้าวกันแล้วนะครับกับทีมงาน ผู้ใหญ่แหลกกาลาดนะครับ โอ้ยบางต้นบางม่วง ขับแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่รถผู้ใหญ่บ้านครับ หากินได้นะครับ ไม่จริงจังว่าอย่างนั้น แมนนี่ลีดีเนาะ ถ้าจริงจังก็คือโอ้ออกรถไม่ไปแล้ว นะครับแบบนั้นก็ต้องมีงานตลอดนะครับ ผู้ใหญ่แหลกขุดครับผม เป็นช่องเดียวนะครับที่พูดอีสาน ขึ้นไทยนะครับแล้วก็พูดไทย ตกอีสานนะครับผม ส่วนมากผมจะใช้ภาษาไทยนะครับในการ สื่อสารนะครับสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็เหมือนกับมาหัดพูดภาษาอีสานนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เว้าเว้าไทยกับตกอีสานครับบางเทียนะ ไปทำงานนะครับไปทำงานก็ เว้าภาษาไทยอยู่ดีเนาะตกปุกลงนะโอ้ยว่ะ แก้คำพูดนี่แทบไม่ทันครับ เนี่ยครับ มาดูพญาแหลกกาลาด ไป เนี่ยเห็นปะ โอ้ทางไม่เล้าใจนะครับ ถ้าหกน็อตครับ ทำคันคูสักหน่อย สายพุ่งตัวนี้ พุ่งอย่างเดียวนะพ่อยี่เหลี่ย เพื่อนแล้ว มีการเล่นกล้องด้วยนะครับโอ้ ต้องเหลือทางไว้ให้รถดำวิ่งด้วยครับเพราะว่าดินก็ต้องไปเอาอีกมุมหนึ่งนะครับ ดินไม่พอครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะไปดูแคทนะครับแคทก็น่าจะย้ายมาวันสองวันนี้แหละอาจจะเป็นวันนี้นะครับ แคทสามหนึ่งห้า ดี แอล นะครับก็ อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง สองร้อยสามร้อยเมตรนี่เอง เราเข้ามาลึกนะครับแต่ว่า อันนั้นเป็นงานติดถนนใหญ่นะครับ เป็นงานโคกหนองนาครับหรือว่าขุดสระประมาณนี้แหละ ไปแหละก็เดินไป ต้องเดินไปมุมนู้นครับเพื่อที่จะเอาดินครับนู่น ยำเดสีหอดเนาะบัดนี้ ไปเอานู่นครับ ยกล้อครับ เพื่อนนะ ซูมเข้าไปนะครับนี่อาจจะดูใกล้ๆหน่อยนะครับมัวๆสักนิดหนึ่ง ทางด้วยนะครับ อ่ะ ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ มาแล้วครับนี่ นี่คือท่าอะไรนี่ จะตักนู่นครับอ่ะตักรอครับ